ธนาคารแห่ล้มกันเป็นแถววิกฤตนี้จะจบเมื่อไหร่นะครับ ตั้งแต่ Silicon Valley Bank นะครับ แล้วก็ Credit Suisse ก็เกือบล้มละลายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ History repeat itself ครับ ประวัติศาสตร์มักซ้ำรอยครับ เรามาดูตอนปี 2008 นะครับ ที่ Lehman Brothers ล้มละลายครับ เมื่อ 15 กันยา 2008 นะครับ เราก็ไปดูกราฟของ S&P 500 นะครับ ตอนนั้นคือมันร่วงเป็นกราฟ month นะครับ time frame month 1 เดือนนะครับ แล้วมันก็ลงลงต่อเนื่องไป 6 เดือนนะครับ จุดต่ำสุดก็คือ RSI ครับ มันขึ้นว่า oversold นะครับ หลังจากนั้นมันก็ค่อยๆขึ้นนะครับ แต่ตอนเนี้ยตอนที่แบงก์ Silicon Valley Bank ครับ มันอยู่ประมาณแถวนี้ ตอน RSI ตอนนี้เราอยู่ตรงกลางอยู่เลยนะครับ มาดู Dynamic Yield Curve ครับ ตอนวิกฤต .com Bubble นะครับ ปี 2000 Yield Curve ตรงนี้ครับ เป็นเส้นตรงเลยนะครับ แล้วพอเกิดวิกฤตนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันหุ้นร่วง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 มาเรื่อยๆครับ ประมาณเกือบ 3 ปีนะครับ จะสังเกตเห็นว่าไอตัว yield curve เนี่ยมันก็ค่อยๆ ลงเรื่อยๆ จะดูว่าไอตัววิกฤตเนี้ยจบหรือยังครับ เราก็มาดูนะครับว่าตอนที่วิกฤตมันจบลงนะครับ yield curve มันก็จะร่วงลงมาใกล้ๆศูนย์ครับ พอตลาดหุ้นปกตินะครับ มันก็จะเป็นโค้งๆแบบนี้นะครับ แล้วพอใกล้เกิดวิกฤตครั้งมันก็จะตรงแบบนี้ครับ พอหุ้นร่วงปุ๊บเกิดวิกฤตครับ ตัว Dynamic Yield Curve ครับ มันก็จะเริ่มร่วงลงมาละ พอใกล้ถึงจุดต่ำสุดนะครับ มันก็มาที่ 0%ครับ แล้วก็เริ่มต้น cycle รอบใหม่ครับ อันนี้เป็นกราฟณปัจจุบันนะครับ จะสังเกตเห็นว่า Dynamic Yield Curve ครับ มันเริ่มขึ้นมาอีกแล้วครับ ก็แสดงว่าใกล้ที่ตลาดหุ้นจะเกิดวิกฤตอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ รู้แล้วว่ามันจะเกิดวิกฤตแล้วเราจะหาโอกาสจากวิกฤตนี้ได้อย่างไรครับ Investopedia ครับได้จัดอันดับสุดยอดเทรดเดอร์นะครับ top 10 ของโลกอันดับหนึ่งครับเจสซี่ลิเวอร์มอร์นะครับประสบความสำเร็จจากการ short ตอนช่วงตลาดหุ้นเกิดวิกฤตนะครับในปี 1929 ทำกำไรครับไป 100 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์ครับที่2นะครับวิลเลียมเดลเบิร์ตแกนนะครับ คนนี้เขาใช้คณิตศาสตร์ครับในการเทรดนะครับ แล้วก็ Technical Tool ครับ ก็คือกราฟเทคนิคนั่นเอง คนที่ 3 จอร์จโซลอสครับ คนที่ทำให้แบงก์อังกฤษล้มละลายนะครับเขาทำกำไร 10%ใน 1 วันนะครับกำไรพันล้านเหรียญ US ดอลลาร์ครับทำกำไรขาลงอีกแล้วที่ 4 ครับ จิมโรเจอร์ทำกำไร 4,200%ใน 10 ปีนะครับ ในช่วงตลาดขาขึ้นนะครับที่ 6 พอลทูดาโจนส์นะครับทำเงิน100 ล้านเหรียญครับในช่วง stock market crash ครับมี 1987 ที่ 7 ครับ จอห์นพอลสันนะครับก็ทำกำไรตอนช่วงเกิดวิกฤตในช่วง 2008 ครับ subprime mortgage นะฮะคนที่ 10 ครับก็ทำกำไรครับในช่วงแบงก์อังกฤษนะครับล้มละลาย ใครที่อยากเรียนรู้วิธีการ short หุ้นนะครับแบบที่เทรดเดอร์ระดับโลกเขาทำกันนะครับก็สามารถเรียนส่วนตัวกับผมได้นะครับ ก็สามารถทักลิงก์ bio หรือว่า direct message หาได้เลยนะครับผมแพทริกสอนเทรดครับ แล้วเราจะรวยไปจากวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ